ในวันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ที่เขาใหญ่ที่ให้ feel ยุโรป โดยที่พวกเราเนี่ยมาอัปเดตนะฮะคาเฟ่ mood ดีๆ ด้วยกันถึง 3 ที่ ส่วนจะเป็นที่ไหนบ้าง อยากให้เพื่อนๆติดตามใน EP นี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเที่ยวส่งส่งนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะบอกว่าทริปนี้เนี่ยจะเป็นทริปที่หวานนำเที่ยวเป็นหลักเลยค่ะ เพราะว่าเป็นทริปสนอง need หวานนะคะ หวานอ่านคอมเมนต์นะ หลาย ๆ คนชอบบอกให้เราอะไปต่างประเทศใช่ไหม EP นี้เนี่ยเราก็เลยจัดให้ค่ะ เราก็เลยมาต่างประเทศ แต่ว่าเป็นต่างประเทศเขาใหญ่นะคะทุกคน <laughs> เมื่อคืนเรานอนกันที่ดีแอร์นะคะ ที่นี่เนี่ยก็เป็นนี่เลยเป็นที่พักนะคะ สไตล์โมล็อกนะทุกคนที่เนี่ยบรรยากาศดีแล้วก็ห้องพักสะอาดมากๆ แล้วก็ได้บรรยากาศแบบนี้นะคะ แต่ว่าหวานจ่ายประมาณ1,000เดียวเองค่ะ หนึ่งใบเทาเท่านั้นค่ะทุกคนประมาณ 1,100อะไรอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งมันถูกมากแล้วก็มีอาหารเช้าให้ด้วยแบบนี้ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเช้านี้เรามากินข้าวกันก่อนพี่อู๋แล้วก็ค่อยไปต่อกัน
พี่ว่าคนดูเขาจับโป๊ะได้ตั้งแต่แรกแล้วบอกอยู่ต่างประเทศมีโจ๊กด้วย
โจ๊กมี
ต่างประเทศมีปาท่องโก๋
น้องโอ
ต่างประเทศเราเที่ยวต่างประเทศ
พี่วาใส่ชุดนะพี่วากับใส่ชุดหรอก
นี่ ไม่ได้มีโจ๊กอย่างเดียวข้างหลังมีรถซาเล้งด้วย รถเข็น ต่างประเทศ คือทุกคนจะฟ้องนิดนึงหวานบอกว่าอยู่มุมเนี้ยมันอยู่ต่างประเทศแต่ลืมดูอาหารที่อยู่บนโต๊ะ
ลืมดูอย่างอื่น
โจ๊ก อะไรนะโจ๊กปาท่องโก๋
อืมรถซาเล้ง
ซาเล้ง
แต่ feel ได้
โอเค
feel ได้ feel
เมื่อเช้าพี่ตื่นมาลมดีด้วย
นอนหลับแบบหลับสบายด้วยเตียงดีด้วยนุ่ม
จริงสะอาด
อืม
โอ้ เดี๋ยวเพื่อนอาจจะสงสัยว่า
ขอกินสกินสกิน
หน้าตาน้องเป็นยังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ไง อู้
พูดแข่งด้วย เล่นกล้องด้วยทำงานด้วยนะเนี่ย โชว์ตัวด้วย
ตัว ทุกคนเมื่อกี้คือตอนที่หวานพูดนี่คือมันพูดแข่งนะ
ใช่
มันเงาเงาตลอดเวลาเลยดูดิ
พอหวานเงียบมันก็เงียบ
พอเงียบมันก็เงียบดูมัน
ก็เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวโซนเขาใหญ่นะคะ แล้วก็หาที่พักสวยๆ ก็หวานคิดว่าที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่เหมาะเลย ทีนี้เราจะไปกันต่อ
ไปดิ
พี่อู๋ยังไม่รู้เพราะว่าทริปนี้เป็นทริปเซอร์ไพรส์อย่างที่บอกนะ เป็นทริปของหวาน
ไม่รู้เลย
เป็นทริปแบบเอาใจหวาน
ไม่รู้เลยว่าน้องหวานจะพาไปที่ไหนบ้างก็จะขับรถตามที่น้องหวานบอก
คือเปลี่ยนบริบทกันบ้างจากปกติพี่อู๋จะเป็นแบบคน
คนหา
หาคนนำทัพอะไรอย่างนี้แล้วหวานเป็นผู้ตามสำหรับทริปนี้หวานจะเป็นผู้นำ
แล้วพี่เป็นคนขับรถ
ใช่
<laughs> โอเคไป
ที่หวานปักหมุดว่าให้เป็นแบบเขาใหญ่อะเป็นที่ที่ดูมีความเป็น ต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่าหวานรู้สึกว่าบรรยากาศของเขาอะมันได้มันมีความเป็นภูเขาความฟาร์มรู้สึกว่าถ้าเกิดพูดถึงแบบบรรยากาศที่ให้ feel ฝอๆอ่ะหวานก็เลยนึกถึงเขาใหญ่ค่ะโอเคเดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปที่แรกกันโอเคถึงแล้วที่แรกค่ะทุกคนเขามีบ้านพักด้วยเห็นไหมข้างหลังสวยเนอะ
สวยนะเลี้ยวเข้ามาคือแบบ น่ารักดีนะ
น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปเข้าคาเฟ่กันดีกว่า
น่ารัก เข้าคาเฟ่กัน
คาเฟ่อยู่ทางด้านนี้
มันคือภาษาอะไรอะอิตาลีป่ะอิตาลีนะ
เราอย่าโชว์เลยว่าเรา
เออ ไม่เราก็ไม่ได้รู้เรื่องทุก
ซะทุกอย่างไป
ประเทศไปเข้าสักที เลย อ๋อเขาน่าจะหมายถึงแบบนี่ไง น่าจะหมายถึงจักรยานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โอ้โหนี่เพลงอิตาลีอะ <laughs> เข้า มา ที่แรกฮะเดี๋ยวตามน้องหวานไปเลยดีกว่า และนี่ก็คือบรรยากาศภายในร้านนะครับ มีทั้ง indoor และ outdoor ส่วนเราเลือกนั่ง outdoor ครับ
สั่งชาเขียว อันนี้เป็นกาแฟของพี่อูค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสโคนกับไอศครีมจริงๆเรา
โอ้เป็นสโคนไอศครีมเลย
ใช่จริงๆเราสั่งสโคนแต่เป็นเซตแบบนี้น่ารัก
ที่ซื้อมา
แบบตี้
ด้านหลังหวานก็จะเป็นแบบ
feel ดีสุดๆ
ที่พักเขาแหละเนาะ ก็เลยเป็น background ที่ดูแบบว่า
ฟอ
เดี๋ยวคราวนี้จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศร้านที่ให้ feel เหมือนอยู่ยุโรปถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยครับ
เป็นไงทุกคน feel good ไหมเหมือนอยู่อิตาลีจริงๆเลยนะ แต่ว่าจะบอกว่าเป็นอิตาลีที่ แดดร้อนนะคะ <laughs> แดดร้อนนะคะทุกคนนี่ สปอนเซอร์ของเรานะคะ Skinsista Ultra Box Hybrid Sunscreen SPF 50 บวก PA บวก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 4บวกเลย ก็เราใช้ตลอดทุกคลิปอยู่แล้วเนาะเราก็บอกเพื่อนๆตลอดว่าอย่าลืมทาครีมกันแดดและครีมกันแดดที่เราเลือกเนี่ยก็เป็นของ Skinsista ตัวนี้เนี่ยเป็นสูตรกันน้ำด้วยนะคะทุกคนกันน้ำกันเหงื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถจะเที่ยวเล่นได้แบบหนำใจนะเหงื่อออกก็ไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะหลุดค่ะ เที่ยวกันต่อ เป็นยังไงกันบ้างคะกับที่แรกของเราในวันนี้ค่ะทุกคนน่ารักมากๆเลยเนาะเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปกันที่ที่2กันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นอีกที่หนึ่งนะที่ให้บรรยากาศแบบยุโรปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะแตกต่างกับที่นี่นะ เพราะว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยจะมีความเป็นแบบเป็นคนเมืองมากขึ้นมีความเป็นตึกรามากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ที่2กันเลย นี่ใช่แล้วค่ะ ที่ที่3ของเราคือ
ฟีโน่
Portofino ใช่ ในทอสคานานี่เอง โอเคค่ะ มาต่อกันกับที่ที่2นะคะ แล้วหนูก็เปลี่ยนชุดแล้วเป็นที่เรียบร้อย โอเค ชุดเนี้ยหนูเคยใส่อยู่คลิปหนึ่งทุกคน แล้วก็แบบตั้งเป็นหน้าปก แล้วก็ คือในคลิปอะเราไม่ได้ใส่ แต่ว่าเราถ่ายรูปใช่ไหม แล้วมี FC ถามว่า ทำไมไม่เห็นใส่ชุดอยู่ในคลิปเลย <laughs> อ่ะวันนี้เราใส่ให้แล้วนะ ว้าว อุ้ยมุมนี้สวย
อ่ะพี่เดินไปก่อนไหม
พี่เดินไปเลย ฝอมาก เป็นทริปสนองนิดหนูนะทุกคน อาจจะขัดกับลุคแคมปิ้งของเรา แต่ว่า หนูขอสนองนิดบ้าง <laughs> ผีเสื้อบินด้วยอ่ะ อุ้ย อุ้ยมีแบบน่ารักอ่ะ นี่หุยเหมือนเนาะ
เหมือนอะไรเหมือนต่างประเทศ
เหมือนต่างประเทศ
<laughs> พอใจไหม
พอใจมาก
เออ
แฮปปี้ อ่ะ
ร้านที่เราจะไปคือร้านนี้
อ๋อ
ลาเวโล
ลาเวโล
มีพิซซ่ามีอาหารอิตาลีเลยคือเมื่อกี้เพราะว่าที่เนี่ยมันเป็นเหมือน
อ่ะ
commune นะทุกคน
อืมอืม
คือเมื่อเข้ามาแล้วอ่ะมันจะมีร้านกาแฟ
อ่า
ร้านไวน์ร้านสเต็กร้านอะไรอย่างเงี้ยลองเข้ามาดูมันเป็นแบบ
อ่า อ่า
เป็นหลืบอะภาษาบ้าน <laughs> เป็นหลืบอะหาเอง
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
คือคำว่า portofino คือมันเป็นเวิร์กเนี้ย
อ่าทั้งหมดเนี่ยอ่าใช่
เรียกปอร์โตฟิโนเป็นโรงแรม เป็นส่วนของโรงแรมทั้งหมด ซึ่งเรามองจากจุดนี้นะครับคิดว่าบรรยากาศยามเย็นน่าจะสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ร้านลาเวโลเนี่ยก็จะเปิดอยู่ที่ 11 โมงครึ่งนะครับ
ระหว่างที่เรารอพิซซ่าอยู่เราก็มาเซลฟี่กับหอเอ็นพิซซ่าก่อน <laughs> แต่ก็ของเรา โอเค เดี๋ยวเราเดินเล่นแล้วก็ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศเนาะถ่ายบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆกันเพราะว่าที่นี่มุมสวยมากๆเลยอ่ะ
My head in the clouds, I don't know where we go. I feel like it's changed love. I'm losing my mind, feeling that kind of love. I feel like a deep hole. You give me something that I can't give you here. Tell me what you're thinking. I need to know your feeling. If you crush on me, you need to know my story. But don't get too close to me, 'cause I need my fantasy. Here I am, falling down, crashing down, and I feel like I don't need you. Here I am, falling down, deep inside, and I feel like I don't need you. Crashing down.
ก็ vlog นี้ก็เป็นเหมือนหวานนำ vlog ไปเลยเนาะเหมือนเป็นหวานนำคลิปไปเลย เพราะว่าจริงๆอ่ะมีคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าแบบ อยากให้น้องหวานพูดเยอะๆใช่ไหม <laughs> คลิปนี้ก็เลย
อ่ะก็อย่างนี้พูดเยอะแล้วรู้เรื่องเปล่า
ไม่รู้เรื่องเลยแหละสิ่งที่กำลังจะบอก
<laughs>
คลิปนี้ก็เลยเป็นหวานเนี่ยที่เป็นคนถือกล้องถ่ายโอเค ไปกันต่อไปกันต่อ
รถแหละ
go go
Tell me what you're thinking. I need to
ใกล้ถึงร้านคาเฟ่ร้านที่3ที่เรากำลังจะไปกันแล้วค่ะ แล้วก็เห็นไหมทุกคนมีฝนเกาะอยู่ที่กระจกเพราะเมื่อกี้ฝนตกไปอ่ะแบบลุ้นมากเลยกลัวว่าจะไม่ทันแต่ว่าตรงนี้ฝนหยุดพอดีไม่มีฝน ถึงแล้ว ที่นี่ร้านน่ารักมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราไปสั่งน้ำกันก่อนดีกว่าให้ดูบรรยากาศคร่าวๆเป็นประมาณนี้ อุ้ย <laughs> โอเคค่ะไปข้างในก่อนอุ๊ยฝนตกไป ฝนตกอ่ะไม่นะ
<laughs> เดี๋ยวหาที่นั่งกันดีกว่า หืม สั่งแล้วเหรอ โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆมาเดินดูบรรยากาศรอบๆกันไปพี่อู๋คือจริงๆอ่ะตอนแรกกะว่าจะนั่งชิลด้านในก่อนแล้วค่อยเดินออกมาเซอร์ไพรส์พี่อู๋ข้างนอกแต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ฝนตกแล้วเราก็เลยต้องรีบไปจุดที่เราอ่ะอยากจะไปก่อน
อ่า
พี่อู๋รู้ไหมว่าทำไมหนูถึงต้องพาพี่อู๋ดันด้นมาตากฝนแบบนี้แบบรีบสุดๆ
เออ ทำไมอ่ะที่นี่มันมีอะไร
<laughs> วิ่งไปให้ดู คือจุดที่เราตั้งใจจะมาถ่ายอ่ะ คือมุมนี้ ตาดา ตากผ้า <laughs>
อะไรวะเดี๋ยว
หนูอยากมาถ่ายมุมนี้หนูอยากมาถ่ายมุมแบบตากผ้า
มาคาเฟ่
คาเฟ่ตากผ้า
มาตากผ้า
ตากผ้า เขาถ้าเกิดว่าคนเขาจะเรียกกันเขาจะเรียกว่าที่เนี่ยว่าแบบเป็นคาเฟ่ตากผ้าเป็นที่รู้กัน
จริงดิ
ใช่
เหรอเขากำลังนิยมเหรอ
ใช่ ใช่แต่ตอนนี้ฝนตกเดี๋ยวเราต้องรีบตากแล้วเผลอๆเราต้องช่วยเขาเก็บด้วย <laughs> โอเค
สงสัยคอนเซปต์ร้านว่าไงนะ
คาเฟ่ตากผ้า
คาเฟ่ตากผ้าเดี๋ยวคงมีพนักงานมาเดี๋ยวพี่จะได้ถ่ายตอนหวานเก็บผ้ากับ
<laughs> พี่เขาไปเลย
น้องๆที่ทำงาน
ฝนตกแล้วเร็วรีบไป
<laughs> อ่ะรีบถ่ายรีบถ่ายก่อนทุกคน
ทุกคนหนูอยากเห็นพี่อู๋ตากผ้า
โอ้สบายทำอยู่แล้ว
หนูอยากเห็นความเป็นพ่อบ้านใจกล้าน่ารัก
ทำเป็นประจำอยู่แล้ว
มูดน่ารักไหมทุกคน
คุมโทนใส่เสื้อขาว
คุมโทนมากใช่รู้งานแล้วเราอะ เฮ้ยน่ารักอะ
ฝนจะตกอีกแล้ว
โอเค
จริงเหรอคอนเซปต์นี้จริงเหรอทุกคน คาเฟ่ตากผ้าจริงเหรอ
ที่ทุกคนทีนี้หวานจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆร้านบ้างนะคะ คือเขาก็จะแต่งประมาณแบบเหมือนเป็นสวนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยเหมือน โนให้ feel เหมือนแบบเดินเล่นอยู่ในสวนประมาณนี้ค่ะ ร้านน่ารักมากเลย จริงๆโซนนี้ที่เขากั้นน่ะน่าจะเป็นโซนที่เข้าไปในโซนที่พักค่ะ เพราะว่าเห็นว่าตอนนี้มีที่พักด้วย แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ ตอนแรกเราก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่า เอ๊ะ หรือเราจะนอนที่นี่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง choice ค่ะทุกคน บรรยากาศร้านโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ปลูกต้นไม้สวยๆไว้เยอะเลยอ่ะ โอ้โห แล้วมองจากมุมเนี้ย เห็นภูเขาด้วย น่ารักอ่ะ มีต้นเชอร์รี่ด้วย น่ารักเวอร์ มีความแบบเจ้าหญิงเวอร์เนาะ มีความเป็นแบบ cottage แล้วก็ ฟุ้งฟิ้งเจ้าหญิงอ่ะ เหมาะกับสาวๆ เหมาะกับพาแฟนมา เนี่ยถ้าเกิดใครชอบแต่งตัวแนวแบบ vintage cottage หวานคิดว่าที่เนี่ย เหมาะเลย มันให้อารมณ์ประมาณนั้นมากๆ สนุกไหมคะ สนุกไหม
ไปกลับบ้านดีกว่า
ไปไปไปเราต้องกลับบ้านกันแล้วเหรอ
ใช่
ยังสนุกอยู่เลยอ่ะ ชอบการเที่ยวคาเฟ่
อ้าว ถือไมค์ทำไมอ่ะอันนี้ถ่ายจาก iPhone
อ้าวผิดช่อง
ไมค์ดูดิ
<laughs>
โอเค
โอเค
ทริปนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกเนอะเพราะว่า น้องหวาน
สนุกมาก
พา น้องหวานสนุก
<laughs>
น้องหวานพามาเซอร์ไพรส์แบบว่าอยากมาเที่ยวแบบว่าเขาใหญ่ feel เมืองนอกอะไรอย่างนี้
ใช่
แต่ตอนนี้ก็คือโอ้โห5 โมงแล้ว
ตอนนี้เย็นแล้ว 5:30จะ6 โมงแล้วด้วย
กว่าจะถึงกรุงเทพ ไปดีกว่า
ไป
แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าเนอะ
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
ไป